รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คงมีคนคิดว่าผมบ้า ขี่รถ 2,600 กิโล มาดูทุ่งนา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder Dreamlist นะครับ รายการที่จะพาคุณออกไปใช้ชีวิตตามความฝันครับ สัปดาห์นี้ไปสนุกกันต่อครับ กับทริปขี่มอเตอร์ไซค์ตะลุยข้าม 3 ประเทศ ไทย ลาว เวียดนาม ระยะทางกว่า 2,600 กิโลเมตรนะครับ เรื่องราวการเดินทางในวันนี้จะเป็นอย่างไร ตามคุณภูริไปชมพร้อม ๆ กันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Viewfinder Dreamlist ครับ 2,604 กิโลเมตร ขี่รถมาดูนา ตอนนี้เราวนมาเรื่อยๆฮะจนถึง
ครับ
บริเวณเมืองที่ชื่อเกาบัง เป้าหมายหลักของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
คือการไปที่น้ำตกบันจ๊อก
วันนี้นะ
ห
วันนี้ครับ
รือถ้าชื่อจีนเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำตกเต๋อเทียน
ครับ
แต่วันนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยที่เมืองที่มีชื่อว่าเกาบังเนี่ยเรามาถึงตอนกลางคืนนะฮะ เราก็ยังไม่เห็นอะไรตอนเช้าก็เลยได้มีโอกาสมาเห็นมันมีทางให้เรามาวิ่งเป็นสันเขื่อนเนี่ย นาเต้เราจะไปไหนกันต่อดีวิ่งไปไหนดีให้นาเต้วางแผนเลย
ครับ คือตอนขับรถเข้ามาเมื่อวานนะฮะเย็นๆมันก็ผ่านอนุสาวรีย์
ครับ
ท่านโฮจิมินห์
ครับ
ผมว่าเราไปแถวนั้นไหมเพราะว่าแถวนั้นน่าจะเป็น center point ของเมือง
ได้แล้ววิ่งที่นี่ต้องใช้ไม้ด้วยเหรอเอาไม้เคี่ยนไล่ผมเหรอ
ครับ ครับผมไม่ใช่คือเมื่อวันก่อนเนี่ยเราเจอเนื้อสุนัขใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ ครับ
แต่วันนี้เนื้อมันสดกว่าเพราะมันยังไม่ตาย
มันวิ่งไล่เราด้วยนะครับเมื่อกี้
<laughs> วิ่งไล่เราวันนี้น่าจะได้2 โล 3 โลนะพี่ลิ
เอาละเอาตอนนี้เรามันบางแบบนิดหน่อยอยู่เลยโล3โล1โล
โลเศษแล้ว ครับ
1 ไปเราไปต่อครับ
ครับ วันนี้เนี่ยณขณะนี้อย่างที่บอก
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานละตอนแรกบอกว่าลุงโฮทำท่านี้ไม่ใช่นะ
ลุงโฮ สูบบุหรี่อยู่ถือบุหรี่อยู่ลุงโฮ อาจจะถือยาเส้นอะไรเงี้ยถือแบบ
ครับ
ซิก้าของเขาอ่ะยาสูบเขาอ่ะเอาละเราไปหาอะไรกินง่ายๆกันไหม
อะไรประมาณนั้น นั้นก็ ครับ
เดี๋ยวเลี้ยงบอดี้การ์ดเราหน่อยอุตส่าห์มาวิ่งเป็นบอดี้การ์ดให้กับเรานะคุณแชมป์
พี่แชมป์ขอบคุณมากเลยเมื่อกี้ตอนในช่วงหมากวดนี่ผมรู้สึกอุ่นใจมาก
เพราะว่ายังไงคุณแชมป์ล้างท้ายแล้วมันต้องซัดคุณแชมป์ก่อนพวกเราแน่นอน
หมายิ้มมาแต่ไกลเลยโอ้โห
พักผ่อนชิลๆเสพวิถีชีวิตผู้คนในยามเช้าของเมืองเกาบังกันไปแล้วนะครับ ก็ได้เวลาต้องออกเดินทางกันต่อแล้วล่ะครับ วันนี้จากตัวเมืองเกาบัง เราต้องมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปทางฝั่งตะวันออกครับ มีจุดหมายปลายทางอยู่ที่น้ำตกบานจอก ในบริเวณรอยต่อชายแดนระหว่างเวียดนามและจีน ระยะทางราวๆ 83 กิโลเมตรครับ
ภูเขาตรงนี้สวยมากฮะ จะเป็นภูเขาโหนกโหนกโหนกแหลมแหลมขึ้นมาจากพื้นนะครับ ที่ราบทางด้านล่างเนี่ยเขาก็จะทำไร่ทำสวนทำนาปลูกผักกันนะฮะ ก็จะเป็นทัศนียภาพที่แตกต่างจากที่เราเห็นมาในหลาย ๆ วันก่อนหน้านี้
วิวตลอดสองข้างทางที่ขับขี่กันในวันนี้ แตกต่างจากวันอื่นที่เราเจอโดยสิ้นเชิงนะครับ จากวิวของเนินเขาขนาดใหญ่ เปลี่ยนไปเป็นเวิ้งเขาหินปูนยอดแหลมสลับซับซ้อน สวยงามแปลกตาสุดๆครับ
ผมชอบมากเลยตรงเนี้ย
คือมันใช้แรงพัดของน้ำอะฮะ
มันใช้น้ำดันไง ดันไอ้แผ่นๆเนี้ยมันก็หมุนไปเรื่อยมันใช้แรงน้ำดัน
ใช่
แต่ผมชอบตรงกระบอกไม้ไผ่เนี่ยเขาทำเฉียงไว้อย่างนี้ไง พอมันอยู่องศาอย่างนี้ปุ๊บพออยู่ข้างล่างมันก็เหมือนตักน้ำเข้าไป
ใช่มันต้องมาปรับองศาเนาะ
แต่พออยู่ข้างบนมันก็เหมือนมันเทน้ำออกมา
เออ
เนี่ยมันคือความคิดของเขาที่มันเจ๋งมากเลย แล้วเขาก็ทำรางปูนมารอรับน้ำไว้ วิ่งเข้าไปในนาขั้นบันไดเขาหรือเข้าไปในหมู่บ้านเขา เขาไม่ได้สร้างแค่นี้นะเขาไปกั้นน้ำทางด้านนู้นเป็นเขื่อนให้มันสูง
อ่า
เพื่อมันจะได้ไหลมาแรงตรงนี้ เจ๋งดีอะชอบเลย
มาเร็วตัวเองลงมาเล่นด้วยกัน
เอา ตัวเองมาแซนด์วิชกันดีกว่า
มาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงไฟฟ้าบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่นี่เป็นโรงไฟฟ้าสีเขียวที่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมได้อย่างเป็นมิตรครับและบริเวณนี้ครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และแหล่งศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนให้เด็กๆอย่างริชาเนี่ยได้เรียนรู้กันด้วยไปเรียนรู้กันไหมไปไหมไป
บริเวณเกาะนกแห่งนี้เป็นเกาะธรรมชาติที่กฟผ.ร่วมกับเทศบาลตำบลท่าข้าม กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกันพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ และฟื้นฟูสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญของเทศบาลตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา
ป่าชายเลนเปรียบเสมือนบ้านของสัตว์ทะเลที่ช่วยสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศเกิดความหลากหลายทางชีวภาพอีกทั้งยังช่วยป้องกันและบรรเทาการกัดเซาะบริเวณพื้นที่ชายฝั่งของทะเลไทยและลดปัญหาโลกร้อนได้ด้วยครับ นอกจากป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ที่นี่เด็กๆ จะได้พบกับสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ทั้งปูแสมปูก้ามดาบ และนกที่มีมากกว่า 50 สายพันธุ์ รวมไปถึงปลาอีกง พันธุ์ปลาท้องถิ่นของแม่น้ำบางปะกงแห่งนี้ทำไมทางโรงเรียนถึงได้นำพันธุ์ปลาอีกงไว้ที่นี่ครับ แล้วเพาะที่นี่แล้วจะนำไปต่อยอดยังไงครับ
ปลาอีกงเนี่ยเป็นปลาประจำท้องถิ่นของแม่น้ำบางปะกง
ครับ
นักเรียนจากโรงเรียนบางปะกงบวรเนี่ยไปทำโครงการร่วมกับโรงไฟฟ้าและที่โรงไฟฟ้าบางปะกงเรามีรางระบายน้ำนักเรียนเขาไปตรวจวัดค่าน้ำไปดูพันธุ์ปลาต่างๆเขาอยากจะเพาะปลาอีกงเนี่ยในระบบรางน้ำทิ้งของโรงไฟฟ้าบางปะกง
แล้วนักเรียนได้มีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
นักเรียนจะเลี้ยงดูให้อาหารแล้วก็ศึกษาการใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ว่าไอ้ปลาอีกงเนี่ยเป็นตัวบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมของระบบนิเวศของที่แม่น้ำบางปะกงอะค่ะ
ที่โรงไฟฟ้าบางปะกงแห่งนี้เป็นโรงไฟฟ้าสีเขียว เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลชุมชน สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติได้อย่างดีเลยทีเดียว มาเที่ยวโรงไฟฟ้าบางปะกงกันเยอะๆนะครับกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
สิ่งแรกที่ทุกคนสัมผัสได้ว่าเราเริ่มใกล้เข้าสู่บริเวณน้ำตกแล้วนั่นก็คือ ภาพของลำธารสีเขียวมรกตที่ตัดสลับกับท้องทุ่งนาสีเขียวขจี ช่างเป็นสีสันของธรรมชาติที่สร้างสรรค์ได้อย่างลงตัวจริงๆครับ น้ำตกบานจอกแห่งนี้นะครับเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากแม่น้ำเควซันนะครับตั้งอยู่ในจังหวัดเกาบัง เป็นน้ำตกที่กั้นกลางพรมแดนระหว่างเวียดนามและก็จีนนะครับจึงมีอีกชื่อหนึ่งตามภาษาจีนว่าน้ำตกเต๋อเทียนครับ
ถึงแล้ว
ยอด
วันโจกโย
มาไกล
โยโย
สุดๆ ตอนนี้ สิ่งนี้ คือตรงนี้เวียดนาม
ครับ
ตรงนั้นจีน
โอ้โห
สุดแล้วขอบนี้ก็คือสุดเขตของประเทศเวียดนามเลย
เวียดนาม
มันสวยตรงที่มันมีฝั่งนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็มีฝั่งนั้นชุดใหญ่
ซึ่งน้ำเนี่ยมันเป็นสีใสมากนะพอมารวมกันเยอะๆมันก็กลายเป็นสีเขียวอ่อนๆหน้าลงกระโดดลงไปแช่มาก
ใช่ ตอนนี้ที่เห็นแล้วเนี่ยคือต้องลงแล้วแหละ
นะ
ขอตัวไปแช่น้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาว่ากันใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว
ลงชุดนี้เลยเหรอ
คุณต้องเอาคู่ของคุณลงนี่ผมเอาคู่ผมลง
ผมคู่กันของคุณไปฉ่ำรักอยู่กลางน้ำตกก่อน
มาเร็วตัวเองลงมาเล่นด้วยกัน
เอา ตัวเองมาแซนด์วิชกันดีกว่า
มาเร็วมาเร็ว
บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะมานอนอยู่ในชายหาดในน้ำตก
โอ้ย แหมมันเป็นอะไรที่แบ็บว่า
แล้วก
เฮ้ยอย่าขึ้นขี่
นะฮะขี่กันอยู่ฮะขี่กัน3คนฮะขี่ไปเรื่อยๆฮะผมอยู่ข้างบนสุดฮะ
โอ้ยโคตรเสียเปรียบเลย
โคตรแบบ
เฮ้ย
ปาร์ตี้เกย์เลยฮะ
รอดงานนี้เสียเปรียบมากเลย
น้ำตกที่เกิดจากการต่างระดับของแม่น้ำมีความกว้างประมาณ 200 เมตร และก็สูงประมาณ 30-70 เมตรครับ หากมองจากด้านบนจะเห็นว่าน้ำตกฝั่งทางเวียดนามเนี่ยจะเป็นน้ำตกที่มีเพียงชั้นเดียวนะครับที่จะไหลลงมาเป็นสายยาวอย่างสวยงาม ส่วนทางด้านของจีนนั้นจะแบ่งออกเป็น 3 ชั้นด้วยกัน ไหลลดหลั่นกันลงมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการ น้ำตกที่ยิ่งใหญ่สุดขั้วในเอเชียแห่งนี้ว่ากันว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของโลกนะครับรองลงมาจากน้ำตกไนแองการาน้ำตกวิกตอเรีย และก็น้ำตกอีวาซูนั่นเองครับ
จะมาเดินเที่ยวน้ำตกแบบนี้เนี่ยนะครับมันต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าน้ำมันเยอะครับแล้วก็พื้นเนี่ยมันอาจจะลื่นนะฮะถ้าเผื่อเราเดินเนี่ยเราต้องคอยระวังในการเดินของเราให้ดีนะฮะไม่งั้นถ้าเราล้มลงไปเนี่ยมันอาจจะเจ็บได้นะฮะถ้าเผื่อมาเที่ยวแบบนี้แล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่สนุกแน่นอนครับ
ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆ ประกันภัยการเดินทางทุนโปรเทคจากแอร์เอเชียที่ทำไว้ก่อนออกเดินทางนั้น ก็จะให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นขณะเดินทางตลอดทริปครับ และเขาก็ยังมี call center ที่คอยให้บริการพร้อมให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วย ฉะนั้นไม่ว่าจะท่องเที่ยวอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะทุนโปรเทคเขาคุ้มครองแน่นอน ในบริเวณเนินเขาใกล้กันกับน้ำตกนี้ยังมีวัดจีนที่เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวไฮไลท์ซึ่งเราสามารถขึ้นไปชมวิวธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยหุบเขาอันงดงามได้อีกด้วยครับ
ตอนนี้เราอยู่บนวัดจีน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ติดกับน้ำตก แล้วก็จะอยู่ทางด้านขวาบนภูเขาสูงมาก
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งแนะนำให้มานะครับ
ครับ
คือลงไปเล่นน้ำตกเสร็จแล้วต้องขึ้นมาดูวิวบนนี้ เพราะมันว้าวมากเลยอะ
หรือ จาก ดูวิวก่อนเพื่อจะได้ดูว่าเราจะไปจุดไหนของน้ำตก
แล้วค่อยลงมาข้างล่าง ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ลงมาในน้ำตกก็ได้เหมือนกัน
จริงๆขึ้นมาบนนี้ก่อนดีกว่า แล้ววิวที่เห็นเนี่ยมันน้ำตกมันแบบ ไม่ค่อยสวยไปเลยอะเพราะว่าเห็นในภูเขาตรงเนี้ยดูดิ มันเป็นแบบ
นี่ ที่ผมชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือภูเขาที่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นหินอะไรแต่ว่ามันจะขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยพี่ลิ
หินปูนหินปูน
มันเป็นหินปูนมันจะขึ้นมาเป็นแบบโหนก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 
ใช่ เป็นโหนกเป็นโหนกเป็นโหนก
อ่า
อะไรเงี้ย
เป็นโหนก ประเทศเวียดนามเนี่ยมันเป็นโซนหินที่เป็นหินปูนเยอะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อผ่านกาลเวลามาโลกเอเชียมันเกิดก่อนไงมันก็ถูกน้ำเซาะเมื่อก่อนตรงนี้อาจจะเคยเป็นธารน้ำหมดเลยก็ได้นะ
ครับ อ่า
มันก็ก่อนลงมาก่อนเขาลงมากลายเป็นพื้นดินตรงนี้
อ่าฮะ อ่า
แสดงว่าดินตรงนี้มันก็จะมีแร่ธาตุที่เป็นหินปูนเยอะ
อืม
เมื่อเป็นหินปูนเยอะเนี่ยน้ำมันจะสีฟ้าสวย
ตอนนี้เราขี่มากี่โลแล้วครับ
5 วันเราก็พันแล้วล่ะ
1,250
อ๋อ
เพื่อสิ่งนี้
ห้า
1,250 กิโลจากน่านจากปัว มาถึงนี่
ปันจ๊อก
ตอนนี้ครับเรา ออกจากเมืองเกาบังมาครับขึ้นมาทางเหนือ อีกประมาณ 10 โลถึงชายแดนจีนแล้วเราพยายามที่จะไปตามหาถนนที่มีชื่อว่าถนนปิ้งงูเวียดนามคิดเองนะฮะตั้งชื่อเองโดยหัวหน้าทีมของเรามันจะเป็นถนนซิกแซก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 บนยอดเขาแล้วมันซิกแซกแบบ หลายสิบรอบมากอ่ะแล้วถ้าถ่ายด้วยภาพมุมสูงเนี่ยเราก็จะเห็นถนนยึกยักยึกยักยึกยักปัญหาก็คือว่าเราต้องเดินทางด้วย เส้นทาง enduro ครับแต่ว่ารถพวกนี้เนี่ยไปได้ง่ายครับและยิ่งเป็นเกียร์ DCT อย่างที่เราเอามาด้วยเนี่ยมันจะช่วยให้การเดินทางของเราเนี่ยหายห่วงอยากจะ change ตรงไหนอยากจะเปลี่ยนเกียร์ยังไง ต้องตุนเสบียงอาหารน้ำเนื้อไว้เยอะๆเพราะว่าใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าจะผ่านเส้นทางนี้ไปได้เลาะตะเข็บชายแดนจีนไปครับด้วยเส้นทาง enduro
ได้เวลาล้อหมุนกันอีกครั้งหนึ่งจากเมืองเกาบางครับ เราจะมุ่งหน้าไปยังเมืองดงวาน มีระยะทางกว่า 200 กิโลเมตร จุดไฮไลท์ของวันนี้จะเป็นช่วงที่เรานั้นจะได้เจอกับเส้นทางสุดท้าทายในทุกรูปแบบ รับรองว่าถูกใจสายลุยอย่างแน่นอนครับ และความท้าทายแรกที่ทุกคนต้องเจอก็คือทางลูกรังครับ ที่ต้องตะลุยฝุ่นไปแบบนี้เพียงแค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วล่ะครับ
เสน่ห์ของการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ก็คือเราเห็นอะไรสวยๆก็จอดครับ ในเส้นทางที่เรามาใหม่นี่นะฮะแม้กระทั่งหัวหน้าทัวร์ผู้นำทางของเรายังไม่เคยเดินทางมาเส้นนี้เลย เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่จะไปถนนปิ้งงูซึ่งมันใช้เส้นทาง enduro ค่อนข้างเยอะลูกทัวร์คนอื่นเขาก็ตัดสินใจกันว่าจะไม่มาทางนี้แต่ว่า พวกเราเนี่ยทั้งทีมเนี่ยตัดสินใจกันว่าเราจะเป็นคนไทยกลุ่มแรก ที่จะขึ้นมาพิชิตเส้นทางเส้นนี้ซึ่งมันสวยจริงๆความสวยงามคือภูเขาที่เป็นลักษณะของเวียดนามก็คือเขาหินปูนตัดสลับกับทุ่งนาจากตรงนี้ไปเนี่ยอีกประมาณสัก30กว่ากิโลเราจะถึงจุดที่เป็นทางแยกแล้วก็เลี้ยวขึ้นไป บน ถนนที่เป็นถนนปิ้งงูตรงนั้นก็จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของเส้นทางในวันนี้ครับวันนี้เราจะเน้นเรื่องเส้นทางเลยเพราะว่าเป็นเส้นทางที่มันสวยเหมาะกับรถประเภท adventure ต่างๆนะฮะรถที่เป็นรถที่สามารถออกได้ทั้งทางฝุ่น
ถนนวันนี้มันสุดยอดจริงๆ
นี่ ตรงนี้ยังแค่แบบน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราไปกินแบบ main course กันข้างหลัง
คือที่บอกนี่คือถนนที่มันเป็นคดเคี้ยวคดเคี้ยวเหมือนไส้ปิ้งงูเนี่ยมันก็จะเป็นการขึ้นเขาแบบคดไปคดมา
ครับ
แต่ตรงจุดนี้มันสวยเพราะว่ามันมีนาขั้นบันไดด้วยมีป่าสนด้วยแล้วภูเขาข้างหลังมันก็เป็นโหนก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 แบบ
ใช่
เวียดนามอ่ะ
เฮ้ยผมชอบภูเขาที่นี่มันจะเหมือนแบบมีภูเขาเล็กๆใช่ไหมพี่แล้วมันจะมีภูเขาเหมือนเป็น backup เป็นภูเขา
เป็น background ข้างหลัง
เป็น background ที่แบบสูงมากอ่ะขึ้นไปบนเมฆเลยอยู่ข้างหลังอีกทีนึง
ใช่ ใช่ แล้วมองดูดิคุณเห็นรั้วป่ะรั้วเขียวๆนั่นน่ะ
ครับ นั่นก็คือ
อันนั้นเส้นแบ่งสองประเทศ
โอ้โห คือชาวบ้านแถวนี้คงแบบว่าอ่ะเดี๋ยวไปจีนแป๊บนี่ก็คงเดินไปก็คงรู้จักกันกับหมู่บ้านนู้นแหละผมว่า
เจ๋งนะ ต้องมีอ่ะต้องมีปีนไปฉุดลูกสาวหมู่บ้านนั้นบ้างอ่ะ
เขาจะคุยกันรู้เรื่องไหม
โอ้อยู่กันตรงนี้
ผมว่ากว่าเขาจะข้ามไปถึงงูกัดตายตรงนั้นอ่ะ
เรามองว่าวิวทิวทัศน์ที่ธรรมชาติที่โลกนี้สร้างเอาไว้เนี่ย
ครับ ฮะ
ถ้าไม่มีความเป็นสองประเทศแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นวิวที่สวยมาก
มันจะสวยงามมาก
ใช
เลย
่
ถ้ามองขึ้นตรงนี้มันเป็นวิว
ใช่
ของประเทศจีนและเวียดนามรวมกันแล้วมันวิวที่สวยมาก
ครับ
แล้วข้างหลัง
เหมือนน้ำตกที่เราไปเที่ยวเมื่อวานอ่ะสวยเนาะ
ครับ ใช่
เรานี่เราอยู่บนเมฆแล้วด้วย
อันนี้เป็นงูหนึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้งูหนึ่ง
งูหนึ่งงูหนึ่งเดี๋ยวมีงูสอง
งูสองงูเวียดนามสอง ปิ้งงูโค้งปิ้งงู
อันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้เป็นใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้คุณครับคุณภูริครับ
คุณชายมอนสเตอร์ฮะเขาเป็นคนคิดเองอยากไปชุดสองแล้วมันน่าจะเย็นกว่านี้นะ
อ๋อ
เส้นทางถนนที่ถูกตัดคดเคี้ยวคดโค้งพับไปมาตามเนินเขา คนเขาเรียกกันว่าถนนไส้หมานะครับ เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านที่นี่ใช้สัญจรใกล้บริเวณชายแดนเวียดนามจีนครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องตัดคดโค้งคดเคี้ยวแบบนี้ก็เพราะว่าเพื่อเป็นการชะลอความเร็วในการขับขี่ลัดเลาะขึ้นลงเขานั่นเองครับโดยเมื่อมองจากวิวมุมสูงแล้วนะครับ มันจะคล้ายกับงูที่ถูกย่างไฟครับ คดไปคดมายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียว เราจึงให้ฉายามันว่าถนนปิ้งงู เส้นทางสุดมหัศจรรย์ที่ถูกรายล้อมไปด้วยวิวภูเขาสลับซับซ้อนแห่งนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเส้นทางสุดเจ๋งแห่งหนึ่งของโลกที่สาย biker ต้องมาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
จากจุดที่เป็นโค้งปิ้งงูเนี่ยเราเดินทางกันมาถึงบริเวณเมียวแว็กซึ่งเป็นจุดที่มีภูเขาสูงชันเป็นอุทยานแห่งชาติผาหินภูเขาสูงมากเป็นเหวดูสิฮะบนภูเขาที่เรากำลังเดินทางอยู่ตรงนี้มีชื่อว่ามาปีแรงแพสเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราอาจจะขึ้นมาใหม่ฮะแต่เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราจะลองจอดดูแสงเย็นๆก่อนนะครับว่าเป็นยังไง โอ้คารวะวิวหน่อย
สวัสดีครับ โอ้โห
เฮ้ยมันงดงามแบบ
มันสุดยอดว่ะพี่
มันใช่อ่ะ
นี่ขนาดว่าเราเดินทางมาล่านิดนึงนะ
อย่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าเขาหมาปีแลงนะฮะเป็นจุดที่มันคนเขามาดูวิวมาขับรถกันเพราะมันเส้นทางลัดเลาะหน้าผาจากเมืองเมียวแว็กไปดงวานเนี่ย
ครับ
มันสวยแบบ คือผมว่าเป็นเส้นทางที่สวยที่สุดตั้งแต่มาทริปนี้เลยอะตอนเนี้ย
เอ อเออเออจริง
คือช่วงนี้มัน
อันนี้
พีคมากอะ
ไม่มันสวยคนละแบบแต่ตรงเนี้ยด้วยความผมชอบเนี่ยชอบเขาขาดตรงเนี้ยแหละ ที่มันมีน้ำไหลแล้วก็ความสูงที่เรายืนอยู่ตอนนี้เนี่ย1 กิโล
มันถูกน้ำกัดเซาะเป็นเวลาล้านล้านปีคุณนี่ทำให้มันแหว่งไว้ได้ขนาดนี้
ใช่ เนาะ
2 วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยผมประทับใจมากเลย
ฮะ
คือเราอุตส่าห์ขับรถดันด้นฝ่าเมืองฝ่าอะไรมาหลายวันจนไปถึงเกาบังที่
ครับ
ครับ
เราสามารถลุยไปที่น้ำตกได้เนี่ย
ครับ
แล้วตรงน้ำตกนี่มันแบบมัน Amazing นะ
โอ้มันทำให้เราเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย
วันแรกเนี่ยเราขับลุยเข้าไปดูน้ำตกเนี่ยเราก็ได้เห็นทุ่งนาเห็นภูเขาโหนกๆแล้วก็เห็นน้ำตกที่มันว้าวอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วอย่างวันนี้เราตัดสินใจแบบออฟโรดเลยเอาไปเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยไปผมได้เป็นคนไทยคนแรกนะครับ
อือฮึ
ใช่เพราะพี่ขี่คนแรกครับผม
ผมขี่นำไงที่ขับผ่านไอ้โค้งงูปิ้งนั้นน่ะ
เออ
ผมเป็นคนแรกนะ
เป็นคนแรก
แล้วพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มแรกแต่ผมเป็นคนแรก
ครับ ผมเป็นคนที่สามเพราะผมตามพี่เชนอีกทีหนึ่ง
อ้าวคุณ เฮ้ยคุณเป็นคนที่สอง
เหมือนแบบคนเหยียบดวงจันทร์คนแรก นีลอาร์มสตรองอะไรเงี้ย
จริงๆไปด้วยกันนั่นแหละความสนุกของการขี่มอเตอร์ไซค์มันก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางแล้วก็มิตรภาพดีๆแบบนี้นะครับ
สุดยอด ครับ
ครับ
ยินดีนะครับที่น้องสองคนมาร่วมลำบากกับพี่นะครับพี่มีความสุขมากเลย
โอ้โหด้วยความยินดียิ่งครับคุณพี่ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับที่สำคัญครับทริปนี้ยังไม่จบนะฮะเรายังเหลือกันอีก2
บ <laughs> ไม่ลำบากเลยมีความสุข
EP
ครับ
จากนี้ไปเนี่ยพรุ่งนี้เช้าผมจะขึ้นมาใหม่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
ครับ
ผมจะขึ้นมาที่นี่ตอนแสงแรกๆของวันฝนไม่ตกนะฮะมาดูว่ามันสวยงามขนาดไหนแล้วเราก็จะเดินทางไปต่อให้ถึงเมืองฮายางแล้วก็ไปซาปา
อ่าฮะ ครับ อือฮึ อ
ซึ่งระหว่างทางนี้เขาบอกว่าก็เป็นอย่างนี้ตลอดทางเหมือนกันต้องขอขอบคุณนะครับ
ืม
Honda Big Bike นะครับที่ส่งรถดีๆนะครับให้พวกเรามาขี่กันนะฮะเป็นรถสไตล์ Touring Adventure แล้วก็รถตระกูล
ครับ
Adventure ทั้งหลายที่เป็นเกียร์ DCT
อืม
ซึ่งทำให้เราขับขี่ในถนนแบบนี้ง่ายมากๆนะ
ครับ
ครับผม
ทางฝุ่นทางไม่ดีทางหลุมทางเขาทางโค้งทางหลวง
อืม อืม
ไปได้หมด
ได้หมด
ครับ
สบายไม่เหนื่อยด้วยนะครับ
ตกหลุมรักครั้งใหม่
ใช่ขอบคุณประกันภัยการเดินทางทูนโปรเทคจากแอร์เอเชียครับ
บินเที่ยวมั่นใจดูแลให้ตลอดทริปนะครับ
ต้องขอบคุณนะครับรถยนต์อีซูซุครับอยู่กับเราตลอดทั้งทริปครับตั้งแต่น่านจนถึงซาปาจนจบทริป
ที่ดูแลเราทุกอย่าง
ครับ
ไม่มีอีซูซุนี่เราตายแน่นอนครับ
ครับผม
ครับ
ขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้านะครับชุดขี่ดีๆแบบนี้รวมถึงรองเท้าแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับจาก Dirt Shop Thailand ครับ
นี่ขอบคุณครับสุด
เยี่ยมมาก
แข็งแรงมาก
ยอดครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกคู่นะครับ Dirt Shop
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ